Birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. โอเคครับทุกคน ก็ขอให้ 3 ปีนี้เป็นปีที่ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับ กับด้อมของเรา แล้วก็เป็นปีที่เราได้ใช้เวลาด้วยกัน แล้วก็อยากให้มีเวลาดีๆ แบบนี้ไปหลายๆ ปีนะครับผมก็ถ้าเป็นไปได้ผมก็อยากเจอทุกคนในวันครบรอบเอ้ยไม่ใช่วันครบรอบวันเกิดของด้อมเรานะครับผมก็ดีใจที่ได้รู้จักทุกคนมากเลยครับผมก็สู้ๆนะครับ เป็นกำลังใจให้กับทุกอย่างครับ